อีกไม่กี่วันครับ อีเวนต์อย่าง Roblox Classic ครับก็จะมาเยือนแล้วนะครับในเกม Roblox ซึ่งในวันศุกร์นี้ครับเชื่อว่าหลายคนครับน่าจะได้เล่นกัน ซึ่งในคลิปวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงสิ่งที่หลายคนครับควรรู้คร่าวๆนะครับเกี่ยวกับอีเวนต์อย่าง Roblox Classic ครับว่ามันจะเป็นแบบไหนต้องทำยังไง มีจัดกี่วันมีของแจกชิ้นไหนบ้างและเกมไหนครับที่เข้าร่วมบ้าง ในคลิปวันนี้ครับจะมาพูดถึงสิ่งเหล่านี้กันนะครับ แต่ว่าก่อนเข้าเนื้อหาคลิปวันนี้ครับเช่นเคยครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับ ใครชื่นชอบช่อง BadForm ฝากกดติดตามและซื้อนะครับตุ๊กตา BadForm ด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะ ในตอนนี้ครับก็อยู่ที่หน้าของเว็บไซต์ Roblox นะครับ ถ้าใครสังเกตดีๆครับที่แถบตรงนี้ครับ มันจะมีหน้าต่างเพิ่มมาใหม่ คือหน้าต่างกิจกรรมนะครับ ที่เขียนชื่อนะว่า Roblox The Classic ที่คุณครับสามารถกดได้ พอกดไปปุ๊บจะเข้ามาหน้าเว็บนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเขียนนะว่าตามล่าหาสมบัติ คือเหมือนการแอบ spoil นะว่าอีเวนต์นี้ครับมันคือ The Hunt เนี่ยแหละ เพียงแต่ว่าเขาคือปรับแก้ชื่อ ซึ่งนี่ครับเป็นโลโก้นะครับ Roblox The Classic ที่หลายคนครับจำได้ตอนที่ spoil ช่วงแรก แล้วก็มีเขาดาวนะครับตรงนี้นี่เขาดาวอีกประมาณ 3 วันครับ ตัวอีเวนต์เนี่ยครับมันจะมาวันศุกร์พอดี คือเที่ยงคืนปุ๊บวันศุกร์ปั๊บมาปุ๊บนะครับอีเวนต์นี้ ซึ่งก็มีข้อมูลคร่าวๆครับนี่ข้อมูลนี่ อันนี้เป็นภาพโอ้โห คือภาพเนี้ยชัดเจนมากนะครับ ก็จะมีประตูนะครับเรียงรายนะครับ เหมือนตอน The Hunt แต่ว่าเป็นประตูครับแบบคลาสสิก รู้สึกว่าประตูเนี่ยมันจะน้อยกว่าตอนแรกนะ ตอน The Hunt นะครับมันจะมี 100 ประตู แต่ว่ารอบนี้ครับมีประมาณไม่ถึง 20 ประตูอะถือว่าน้อยนะรอบนี้ ตัว map ก็น่าสนใจครับ นี่เขียนชัดเจนนะว่ากิจกรรมอย่าง The Classic ครับจะจัดวันที่ 23 ครับถึง 28 พฤษภาคม เพียงแค่ 5 วันครับ ถือว่าน้อยกว่า The Hunt ประมาณสัปดาห์กว่าเลย ใครที่อยากเก็บก็รีบเก็บนะครับ คือถึงแม้ว่าเวลาเนี่ยครับจะน้อยกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าเกมที่ร่วมเนี่ยก็ไม่ได้เยอะเหมือนรอบที่แล้วนะครับ โอกาสทำทันเนี่ยมีสูงมาก ซึ่งนี่ครับ คือมันจะเริ่มวันที่ 24 แล้วก็จบประมาณวันที่ 29 ใครที่สนใจก็ไปเก็บกันได้ แล้วก็ตรงนี้ครับ มีโชว์ครับ ไอเทมที่คุณต้องเก็บนะครับ เป็นโทเค็นครับ อันนี้เขาไม่ได้เขียนภาษาไทยให้นะ เขาบอกว่าทำภารกิจครับ challenge นะครับในแต่ละเกมครับ เพื่อรับนะครับ เอาไปแลกของอวตารได้ ซึ่งไอเทมอวตารนะครับ เดี๋ยวผมโชว์ที่หลังนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ นี่หาติ๊กครับ ตัวติ๊กเนี้ยเขาบอกว่าจะซ่อนอยู่ในประสบการณ์ต่างๆนะครับภายในเกมที่ร่วมกิจกรรมครั้งนี้นะครับ แล้วก็ไปแลกของขวัญได้เหมือนกับตัวของโทเค็น รู้สึกว่าโทเค็นนะครับกับตัวของติ๊กเนี่ยในแต่ละเกมนะครับ มันจะมีมากกว่า 1 อัน ใครอยากได้ก็ต้องไปหาดูครับภารกิจมันจะไปทรงแบบว่าทำ challenge กับหาของ ซึ่งเชื่อว่าหลาย map น่าจะทำได้ดีอยู่นะในรอบนี้นะครับ อันนี้ก็อีกหนึ่งฉากนะครับ ประสบการณ์คลาสสิกอันนี้ก็เขียนอธิบายโลกย้อนยุคนะครับของ Roblox แล้วก็มีตัวของ Q&A ครับที่ถามนะ อันนี้ก็อธิบายครับ ในวิธีการได้ของครับเขาก็บอกว่าต้องทำภารกิจนะครับให้สมบูรณ์เพื่อรับโทเค็นแล้วก็หาติ๊กครับที่ซ่อนอยู่นะครับในแต่ละเกมของกิจกรรมครั้งนี้ ซึ่งตัวของติ๊กนะครับมันจะไปในรูปแบบของภารกิจหาของอาจจะดูฟังดูง่ายนะแต่ผมเชื่อว่าอาจจะยากอยู่นะครับแต่ว่าโทเค็นนะครับน่าจะเก็บได้ง่ายกว่าติ๊ก นะ แล้วก็วิธีแลกไอเทมครับ นี่คุณสามารถแลกครับตัวของโทเค็นกับติ๊กครับได้ที่ศูนย์กลางกิจกรรม The Classic อันนี้ไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็ถามว่าฉันจะติดตามความคืบหน้าของโทเค็นและติ๊กได้ยังไง เขาก็บอกว่าไปดูครับที่ตัว map ของ The Classic นะครับ map กิจกรรม คำถามนี้ครับเขาถามนะว่าโทเค็นและติ๊กครับต่างกันยังไง อันนี้ผมพูดไปแล้วนะครับว่าโทเค็นในการที่ทำ challenge นะครับแล้วก็ติ๊กเนี่ยได้จากการหาครับภายในเกมกิจกรรมนะครับ โดยเขาบอกนะว่าเกมที่เข้าร่วมเนี่ยครับจะมีทั้งหมดนะ 15 เกมด้วยกันนะครับ อันนี้คือยืนยันนะว่ามีแค่นี้ ซึ่ง 15 เกมที่ว่าครับก็คือตาม list รายชื่อดังนี้ครับ ที่ผมนะครับเคยพูดไปแล้วนะครับเมื่อคลิปที่ผ่านมานะ ถือว่าไม่ได้เยอะนะครับ แต่ว่าแต่ละเกมก็จะมี challenge ครับหลายอย่างนะครับ แล้วก็มีติ๊กครับหลายใบให้เก็บ ซึ่งก็ต้องใช้เวลาครับพอสมควรนะครับในการเก็บแต่ละเกมนะคำถามนี้ครับน่าสนใจนะครับ อันนี้ที่เขียนว่าโทเค็นและติ๊กเนี่ยที่คุณเก็บมาได้ ยังไม่ได้ใช้ครับจะหายไปไหม ทาง Roblox จะบอกว่าไม่นะครับ คุณสามารถเก็บโทเค็นและติ๊กครับ ที่รับระหว่างกิจกรรมไว้ได้ แล้วคอยจับตาดูโอกาสอื่น นั่นหมายความว่าโทเค็นกับติ๊กครับ อาจจะได้ใช้ครับในตอนต่อไป น่าสนใจดีครับ ต้องรอดูนะครับ กับกิจกรรมของ Roblox รอบต่อไป อันนี้อธิบายเรื่องติ๊กครับ กลับมาไหม อันนี้ก็ยังไม่กลับมาแบบถาวร อันเนี้ยหลายคนเสียดายมาก เพราะว่าหลายคนอยากให้ติ๊กนะครับ กลับมาในเกม Roblox นะครับ เกมคลาสสิกครับ สามารถใช้ได้บนทุกแพลตฟอร์มไหม Classic Hub ครับ เล่นได้นะครับ ทั้ง mobile PC แล้วก็ VR นะครับ ซึ่งบางเกมนะครับ อาจจะมีเฉพาะในบางแพลตฟอร์ม อันนี้เป็นปัญหาที่หลายคนน่าจะไม่ค่อยชอบกันตรงที่ว่า คนเล่นเกมมือถือครับ อาจจะเล่นบางเกมของ PC ไม่ได้ มีแค่ PC ครับที่เล่นเกมอีเวนต์เนี้ยได้ทุกเกมนะครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องนี้ก็ต้อง คือมันก็แก้ไม่ได้ครับ แล้วแต่เกมที่เขาสร้างกัน คำถามนี้ครับ ต้องมีอายุอย่างน้อยเท่าไหร่ถึงเข้าร่วมกิจกรรม Roblox Classic ได้ ซึ่งต้องมีอายุขั้นต่ำครับ คือทุกวัยนะครับ ไม่ก็ 9 ปีขึ้นไป อันเนี้ยต้องเตือนหลายคนหน่อยนะว่าปรับเรทอายุกันดีๆนะครับ บางคนปรับอายุเนี่ยต่ำกว่าเกณฑ์ก็เก็บไอเทมในเกมไม่ได้นะ ในส่วนนี้ อันนี้ก็คำถามน่าสนใจนะครับ ที่เขาถามว่าทำไมบางไอเทมจึงสามารถซื้อได้ ก็ประมาณว่าไอเทมที่เป็นแบบ Premium Pass นะครับ แบบคราวก่อน อันนี้เขาก็ยืนยันนะว่าจะมีแน่นอนครับที่ต้องใช้นะครับ Robux ซื้อในการปลดล็อกครับ Premium Item ซึ่งก็อยู่ที่ map The Classic เช่นเดิม อันนี้ก็คือคำถาม Q&A คร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับกิจกรรมนี้นะ จริงๆมันมีอีกเยอะครับ ผมขอข้ามบางอันนะ เพราะบางอันเนี่ยไม่ได้สำคัญ แต่ส่วนใหญ่ที่สำคัญผมก็พูดไปแล้วนะครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งครับที่ Roblox ครับเอามาแจกฟรีนะครับ ก็คือนี่ครับ เป็นเสื้อ T-shirt นะครับ Classic VIP อันนี้ผมเก็บไปแล้วนะครับ สามารถเก็บได้ครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์นะครับ ไว้ที่ข้อความปักหมุด หลายคนที่อยากได้ครับ ไปเก็บกันได้ เสื้อเนี้ยมันเป็นเสื้อที่ถ้าใครที่เล่น Roblox ประมาณช่วงเก่าๆอ่ะ อาจจะเคยเจออยู่ ผมเคยเจออยู่ที่บางเกมอะครับ จะมีการขาย VIP ผ่านการซื้อเสื้อ T-shirt สมัยก่อนไม่มี game pass นะครับ เลยใช้ T-shirt ในการที่ผ่านห้อง VIP ได้ ซึ่งไอ้เสื้อตัวเนี้ยผมมั่นใจว่าอาจจะมีการใช้เปิดประตูครับ บางด่านได้นะครับ เป็นจุด VIP ใครที่ไม่อยากพลาดก็ไปเก็บใส่กันได้นะครับ คืออาจจะไม่จำเป็นครับว่าต้องใส่นะครับ บนอวตารก็ได้ แค่ครอบครองนะครับ ก็สามารถผ่านแต่ละจุดได้นะครับ เป็นหนึ่งในไอเทมคลาสสิกที่ Roblox เนี่ยทำให้หลายคนนึกถึงนะครับ Roblox Classic กันด้วย นี่ก็คือข้อมูลคร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับกิจกรรมของ Roblox Classic นะครับ แล้วก็ในส่วนของของรางวัลแจกฟรีครับ ก็จะมีทั้งหมด 4 ชิ้นนะตอนนี้ ยังไม่ชัวร์ว่าจะมีเพิ่มไหมนะครับ แต่เดาว่าอาจจะมีเพิ่มตอนภายหลัง ก็มีตอนนี้ก็คือเป็นเสื้อครับ Roblox นะครับ Classic แบบ Layer Coating 3D มีดาบครับ 1x1 x1 x1 ไม่ชัวร์ว่าจะเป็นบอสหรือเปล่านะครับ กับตัวของดาบอันนี้ แล้วก็ตัวของหมวกเค้กโลโก้ Roblox เก่าครับ แล้วก็หมวก Roblox ที่เป็นหมวกเก่าครับ เอามาแปลงสีใหม่มาแจกฟรี หลายคนที่คุ้นเคยก็น่าจะรู้สึกชอบนะครับ กับไอเทมเหล่านี้ อีกทั้งยูทูบเบอร์ครับ Star Creator ฝรั่ง จะมีการมาแจกนะครับ ตัวของพายด้วยภายในเกมผ่านปืนใหญ่นะครับ อันเนี้ยไม่ชัวร์ว่าไอพายเนี้ยมันจะเป็นไอเทมไหนนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าไม่ใช่ทั้ง 4 ไอเทมที่โชว์ในภาพแน่นอนนะครับ อาจจะเป็นไอเทมอื่นก็ได้ต้องรอดูต่อไปนะครับ กิจกรรมของ Roblox Classic จัดเพียงแค่ 5 วันนะครับ เริ่มวันที่ 24 นี้ ใครอยากได้ของก็รีบเก็บนะครับ 15 เกม ต้องรอดูนะว่าจะเป็นยังไงนะครับนะกับอีเวนต์นี้นะสำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วขอขอบคุณนะครับสมาชิกช่องเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับมีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม